สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วครับนี่ครับ กันทลักษ์พี่น้อง วางเขาพักแรมครับพี่น้องบนวางเขาเหล่นเนี่ย คืนนี้เราพักแรมกันที่นี่ครับ ทีมงานเขาก็ทยอยทยอยกันมาฮอดแล้วครับเนาะ รถบัสรถอย่างเขาก็มาฮอดกันแล้ว เดี๋ยวจะไปยางเลาะเบิ่งลูกๆเต้าๆกันครับ ว่าเป็นจังไหน ว่า เรื่องอะไร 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 สวัสดีลูกสาวเรื่องอะไร อันนี้เขาไปไหนกันนะ เขาจะไปไหนกันนะ เรื่องอะไร
พ่อฮักหนูติดต่อมาจะเปิดห้องให้
แล้ว
ให้สามห้อง มีของหนูสองห้องแล้วก็ให้พ่อตุ้ยห้องหนึ่ง
เออแล้วเพื่อนจะมารับเหรอ
ไม่เขาเพื่อนจะโอนตังมาให้
ก็ได้
เขาให้ไปหาเปิดห้องเอา
เดี๋ยวพ่อพาไปโอเค
เดี๋ยวหนูบอกพ่อฮักให้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อพาไป
เดี๋ยวรอหนูตากผ้าก่อนพ่อ
อืมโอเคโอเค
ค่ะเดี๋ยวหนู
ได้โอเคดีเลยลูกเป็นข่าวเป็นข่าวที่ดีมาก <laughs> ไปเดี๋ยวพ่อไปนั่ง นี่ครับพี่น้อง พี่ยน เอาจะพาไปไหนนะ ลิขสิทธิ์เพลง นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้องเอา ลูกสาวขอที่ใส่ละ ทองแหล่ไปไปไหน ทองแหล่ มันใส่หูฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีน้องแบม ทำไมไม่แวะบ้าน
บ้านอยู่ไหน
บ้านหนูไง
บ้านอยู่ตั้งไกล
ไกลบ่
ไปส่งหนูติล่ะ
บ่ยากเลยล่ะจักโล
หกสิบโล
ป้าดแต่นอนนี่แหละลูก แบมบ่
หกสิบหกสิบโลนี่ผ่านเมืองศรีสะเกษไปบ้านหนูอีกเก้ากิโล
อ่า บอมเป็นไงล่ะ เอาคือตาเหลินทำไมเนี่ย คือแบบเอา บอมคนเก่าไปไหนแล้วเพิ่นออกงานหนักคือวันงานแรกกรุงเทพไปตากฝนอ้าวบ่ว่ากันทุกคน
ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเธอ เดี๋ยวเอามาบ่ เดี๋ยวเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมา
คิดก่อน เอา ฟ้าไปสิไปกับฟ้าไปเร็วๆลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้ย เอาละสิไปกับฟ้าไปนะ เอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้วันนี้มีรถมีหยังมารับอีก ถามไปหน่อยเด้อถามไปหน่อยนะ ถามไปหน่อยนะ โชคดีมีรถครับ ลูกสาวเขาไปใส่ละ โอ้ห้องน้ำตัวนี้ปัด รักษาความสะอาดให้เพิ่นเด้อห้องน้ำสะอาดคัก ไปใส่ละบัดนี้ หาตัวยากแท้ลูกสาว ครับพี่น้อง มีรถมีไล่ซีมารับพ่อแหลมก็ดีนะครับให้ลูกๆอาศัยไปนำ มันก็สุดเท่านั้นแหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พลอย เห็นไอ้ปลายไหม ทำตัว หาตัวยากยาก สวัสดีครับแม่ลำไย มาโดนไป
มาฮอดวังบ่ายโมงอ่ะลูกไป
อืม เอาพักผ่อนนะมืดไหมล่ะฝนตกตลอดทางนี่มาแดดอยู่นี่ มืดอยู่แล้วนี่ พี่นัท เห็นไอ้ปลายไหมจะบอกว่าอยู่ในรถน่ะ ไปใส่อีกบ้านนี้เอา นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเฮา ทองแร่ พี่ปายไปไหน โอ้ยหาตัวยากเห็นเนาะ เอากระซ้างมันเถอะแล้วแต่ชะตากรรมมัน สาธุ บรรยากาศครับนี่ครับพักแรกมันอยู่นี่นะบัดนี้ เจอแล้ว เลขา มิง เห็นที่ปลายไหม โอ้ย มันคือกระดอกกระเดียดมันจะเอา เนาข้าในรถเลยบอกท่านที่จะลงมัดตากผ้าตากแพร่ซักผ้าซักแพร่เนี่ย เลขา เลขาเอ้ย ขึ้นไปปลูกดิ มีอันพ่อเพิ่นซื้อของมาให้เนี่ย เร็ว อยู่เทิงรถอะขึ้นไปปลุกรถ ตัวเป็นแบบนี้ตัวปลุกได้อยู่ปะ นี่คันนี้นี่นี่ คันนี้นี่นี่ ไปไป ไปเลยเธอเป็นผู้หญิงนะเธอขึ้นได้ไป ขึ้นไป กระชากผมมันเอาลงมาแล้วเด้อ คันนี้แหละคันนี้แหละนี่ ไหลขามลงมาซักผ้าซักแพร่ดำ สุดเสียมันขึ้นล่าเตี่ยเสียมันเน่าเตี่ย มอดต้องฟังมาซักตัวเบื้องหน้าเบื้องเอื่อยเขาเป็นตัวอย่างนี่นี่ นี่ดูพี่แบมเขาเป็นตัวอย่างหน่อย นี่ ดูพี่แบมเขาเป็นตัวอย่างนี่ซักผ้ามาปุ๊บมาถึงนี่ต้องหาซักผงซักผ้านี่ มันต้องอย่างนี้สินี่ ดูพี่แบมเขาเป็นตัวอย่างหน่อยสิ
โอ้ยว่าจะไปซัก อยู่บ้านพุ่นละแต่ว่า บ่สบายใจ
นั่นแหละดีแล้วถูกต้องเลยทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว บ่สบายใจนี่แหละ <laughs> นี่แหละเขาบ่ต้องรอเขาซักไปเลยนี่แหละ อันแท่งสุดโซ่สุดอันสุดเต้นเจ้าของไงสุดอันนั้นนะต้องซักไหม ตื่นมาเห็นหน้าได้จมรถในปลายนี่ไปตามประกอบซับหัวเนี่ย พี่น้องเอ้ยกะยาบาลอีเพิ่นได้ครับเพิ่นเล็กน้อย งอแงอยู่ดอกเขาว่าเป็นหยังดอก
แต่ฟ้องนั่นละพาเข้าให้
<laughs> เอาเอาเอาจมลูกสาวเป็นหยังดอก พอจมลูกเขาบ่เป็นหยังดอก
จ้ะ อันนี้ยายก็ไม่เถียง
อะไรนะยาย ยายดิยายแบมดิ
โอ้ย
คือสิซักคือว่าซักหน่อยมันบ่เป็นหน่อยนะหลายเด้อนี่
มาไล่ดอก หาหกตัว
บู๊ยตื่นยัง
บ่เป็นตาตื่นง่ายครับพ่อ
มันเป็นจังได
ให้เขานอนก่อนแน่
โอ้ยก็มาฮอดว่าฮอดว่าท่านสิสิอ่ะก็สร้างหาแล้วแต่ อ่ะเอาพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบซื่อๆได้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าบ่ตื่น
เออเพราะว่าบ่ตื่นจม จมกับยายยายแบมยายแบมไปซักผ้าแล้ววันนี้ ตอนนี้เป็นยายแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับคลิปหน้ายังพอไหมครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเป็นตั้งใจทีมงานเฮา เด็กหน่อยพักแรมครั้งแรกครับตามวัดตามวานี่ครับนี่เนาะ เอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ